ติดนะ แต่ว่าบงกบกะตัวใดสีมันติดแหละ เราต้องขูดออก
เอาเนาะ อ่าแล้ว
ขอบ ขอบวงกบให้ว่ามีสีตัดนี่
มันต้องนั่นเนาะ มันรุ่นรุ่นได้เอาใบคัดมาคัดผู้เนาะ คัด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 ไปพันแต่แต่
โขกสักแม่ได้ดอได้
มันจะงอ
มันทาบานพอเยี่ยม มันจะคัด
แม่ที่ที่ชีเป็นนี่ยอม
ท้าท้ามีแต่อ่าขอบวงกบนี่ป้าไว้ก่อน ทาแต่บานประตูก่อน ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ปัจจุบันทุกวันว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยพี่น้องเนาะอ่า วีสองอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็ มาอัปเดตเนาะอ่าบ้านเฮือนของน้องดาวหลังจากทาสีไปแล้วก็เก็บสีไปเนาะเพียงเนาะ เก็บสีอ่า ข้างนอกข้างยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งแทนเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม สบายดีเด้อน้องดาว ยังง่ายลงพุ่นอีกบ่คือว่าง่ายไปทางใดบัด
ง่ายลงทุน
อืม
ไม่ง่ายพี่มันหนักเกินหรอก
<laughs>
เมื่อย
เนาะพอเฮ็ดไป เมื่อส่วนนั้น ลูกแก้วมันเก็บ สายกิ้งมาเพียงเนาะเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวไป หาบางนี่ก็ขูดเรียบร้อยหาลายเก็บลายยังไป เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อืม ขูดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้มันแห้งอีกวันนี้มื้ออื่นนี่ให้เป็นทาสีรองพื้นไว้น้ำ โปะไว้น้ำตัวนี้ ทาสีรองพื้นโปะไว้น้ำเรื่องเรื่องสีเสานี่ก็ ทางในก็เป็นสีทางในทางนอกก็เป็นสีทางนอกเนาะเพียงเนาะ อ่าส่วนเรื่องสีตัดทางดาข้างล่างนี่ก็ ทางเบิ้งพี่น้องเอ้ย ไล่เก็บไล่เบิ้งไปแต่ละบอนเนาะพี่น้อง เก็บแล้วพี่น้องเอ้ยงามเรียบร้อยแล้ว อ่าคือจบภารกิจไปตัวนี้ก็ จบห้องจอยจบ ใช่ไหมครับโทร ไปเก็บลงหัดเนี่ยบอกให้มัน ไปพุ่นแบบนั้น
ไปหอมเจ้าไปยายไว้ป่ะแห้งๆแล้วบ่ หอมเจ้าไป เรียนไว้ตรงพระตั้งมาใหม่ นะ นั่นแหละ
ทางพุ่นเจ้าเก็บมาบ่ทางพุ่นทางพุ่น
ไม่ใช่
บ่ถึง โอ้ต้องใช้ทางด้านเนาะ
แม่ต้องใช้ทางด้านนะ
เก็บไปตามขอบประตูนี่ก่อน
มันถึงอะไร
อืม
คือเก็บไว้นั่นก่อน
อืมอืมอืม แดดอ่อนก่อนก็ได้อย่างเห็ดมัน มันฮ้อนแดดโพด มันแดดเกินนะ แดดอ่อนนะเขาจึงคอยอันนั้นไปเก็บไป เนี่ยพี่น้องน้ำเขาล้างถ้วยล้างบวงแบบนี้ มันมินพี่น้องเนาะ หรือว่าบางทีเขาสิได้ ก่ออ่างเฉพาะอยู่หมองนี้หรือว่าคำเขาบ่ได้เฮ็ดอันนั้น ให้ล้างแล้วเจาะไปพุ่นไปสิ หาท่อมาใส่ มันไหลไป มันอ่างเลยพี่น้องมันเป็น อิหยังมัน เก็บทางนั้นบ่ มันแดดแท้ พอตะกี้ข้อยคิดว่าตอนนั้น แดดอ่อน
แม่ลูก มันจะไกลกัน มาบัดนี้
แดดครับ เบิ่งได้หลังล้านงายรถแห้งได้ตีนมันบ่เพียง
ลุงไปมึงไปเบิ่งนี่แล้วเนาะ
โอ้ย
เด็กก็เด็กชม มันจะกลัวลุงหมอยนะฮะ
ใช่ดอกมันถึกงานจังหวะอะไรอย่างยันมันบ่ถึกจังหวะอะไรอย่างนี่แหละ มันสิยาก <laughs> ฮ้อนนะดิ บ่ได้ จนลายตา ยังบ่หลายปานใดเนาะ ก็ยังเดียวมีแต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมเก็บไว้ มันนะ ว่า น้ำใกล้ๆเสาแบบนี้เจ้าเพื่อเจ้าสาบจะยังมันยังสิเปื้อนอยู่ ก็ได้เก็บอีกไว้ทาเสามานำนั่นตัวทางนอก ฮะไข่ออกแต่บ่อนี่นะ เออ ในหน่วยหนึ่งมืออื่นเพิ่นสิหาหั่งเพิ่นนั่นนี่เนาะ เจ้าบ่หานคุรถมาตั้งไว้ เฮ็ดเป็นหมุงไว้ให้มันรถ มันบ่มีคอกพุ่นนะบัดเฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังแล้วพุ่นนะมันจะนะ มันรู้จักบ่อนหางไก่หางอันนั้นให้มัน โอ้ดีพี่น้องเอ้ย น้ำนี่ก็เย็นน้ำจนบ่ทัน เรือห้องทางในพี่มัน ทาโตอันนั้นบัด เรือทาทางใน เป็นสีสองทางนี้สีตัวนั้นจะเป็นนั่น อันนั้น เอ่อ สีรองพื้นตัวนั้น สองทางนี้จะเป็นสีภายในนี่พี่น้อง สีภายในใช่ หมด อืม อย่างบัน ตะละเม็ด
จับเรียบ อ่าตกน้ำมันเนาะ เด็กเล่น
น้ำมันฮะ
มันจะน้ำไปไหนแล้วมันให้กันหอนมัน
เนาะ มันห่อนเด้ มีแต่น้ำมันได้อยู่น้ำไม่ได้ ห่อนแห้งโพด เป็นนั้น ลายหูลายตา
ย่างไปย่างมาเนาะ
โจน ทางมันแดดจะฟ้าไว้ก่อนเขาว่าอยู่ มันฮ้อนแดดอ่อนผู้ตอนแรง จึงเห็ดจะเห็ดไปมันน่ะฮ้อนแดดลาย นี่ได้แปลงตัวนี้เก็บไว้เอาเขาไว้รถแปลง จะนอนปรากฏนั่น ไปทาทางใน มือ ไปตามนั้นมาน้องดาวมันมักเห็นแน่น่ะ
นี่ได้
ห้อยห้อย
มันดีจ้ะเนาะ
ไว้ อ่า มันมักเห็นเห็นว่ามันเข้าไปเห็นพ่อสิพันเขาน้องจ้อยน้องแก้วมันน่ะน้องมือมันออกนอกมันน่ะ
เอาได้เนาะวันนี้
เออ หามึงหอยรถ มากำลังแบบว่ามันคันแขวมัน
มันสูงแล้วเด้ ทางหลังบ่ได้
ฮะ
นั่นข้างมึงนั่น
เดี๋ยวจะได้
แก้วบ่หลาย ให้ได้แดดทางที่มันจ่อยกัน มันเป็นบ่แก้ว เอาซีมาทาประตูลิ้นบ่นี่
อันใด
ทาบาน
ใจทาบานบ่
ทาแต่แค่ทาแล้ว
ฮะ
เอ้าทา
ทาแล้วมันห่มทางนี้จะเป็นหยังอ่ะ มันแล้วเลยเบื้องนี้
ตอนแรกจะเอาไปทา
คนนี้มันแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ทีแก
จะหากระปุกขวดใหม่เด้ หาขวดใหม่จะไปใช้ขวดเดียวกันมัน ออกเป็นสีอื่นเด้
เออผมไว้แล้วเนาะ
หาขวดไหม
เราเฮาเฮาก็ทา
เออทารถว่าได้ว่ายังเนาะเฮ็ดรถ เอาตามสบาย
อันเฮือนของ น้องไม้บ่
บ่บ่บ่
ทางไหน
แบบเดียวกับเพื่อนน้องจ้อยฮะ มันเป็นสีเงาสีไหม
เออ
มันอ่ากินมันบ่ได้แห้งปานใดดอกกินมัน บ่แห้งจำห้องนั้น น้องไม้
ของน้องไม้เนาะ
ของน้องไม้มันผสมเทนเนอร์แห้งอ่ะนะมันแห้ง ปวดหัวพุ่นแหละแดดแบบนี้แห้งทาห้องเปียกไร่พุ่น
เอาสีขาวเลยบอกเราเฮือนน้องไม้เนาะ
อ่ามันผสมเทนเนอร์แบบสดๆด้วยได้ตัวนั้นน่ะ มันได้กลิ่นมันแห้ง มีแต่หากระปุกขวดน้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่ขวดใหญ่มาตัดเอา พอดีแล้วทาอยู่ห่มนี่ให้มันแล้วทาบานใหญ่ก่อนก็ได้ ทางนั้นให้ผู้ช่วยเพิ่นเริ่ม ปัด นั่นไป ขูดลูกแก้วว่าเดี๋ยวนี้ อ๋อ นั่นแหละครับ
สามบ่อนเนาะ มาก็มันแดด
พอตอนนั้นมันห่มจากเห็ดแต่มาเห็ดโตมันทางมันห่มก่อน มันมีแนวให้เห็ดอยู่เลยเขาเห็ดแล้วเพิ่นแล้วจะแหลกก็จำเป็นนะ
เนาะ
จำเป็นเห็ด
เฮ็ดเนาะ
นี่
เอาอะไรโคตรก็
เออตัวไรมันนั่นนะฮะ ขูดออกก่อนเฮาทามันบ่ได้ดึบเลย หาแนวขูดออก เอาผ้าเอาหยังเอามีดก็ได้มาขูดขูดขูดออก จนเท้าตัวไรมันนั่น มันโมเมนต์สีคือกันมันเป็นสีน้ำมันสีใส มันจะเห็น ลายไหม สีโตนี่มันก็เห็นคือเก่านะ สีตัวมันย่อยใช่ เราเห็นอยู่บ่ตัวนั้นคือมาออกมาให้เรา สีนะ กับมันเดือประตูนี่ถ้าใช้ โตนำเด้อไปได้เด้อ เอ้าแบตเบิดบัดนี่ เห็นบ่ทางพุทธ คำเดือคำเดือประตูแต่ถ้าใช้ เออตัวใดมันติดนะ แต่ว่าบงกบกะตัวใดสีมันติดเนี่ย เราต้องขูดออก
เนาะ ได้บ่ ขูดแล้วเนาะ
ขอบวงกบเลย มันมันมีทาสีเดียว ออกบ่
โอ้ออกแล้วเนาะ จะได้
ทาบานก่อนก็ได้อย่างพูดเลยมันก็พ่อทาก็ยัง
ลองเบิ่งเนาะมันเพิ่นเพิ่นเนาะ
ทาบานก่อน
อ่า ให้ไว้ถอดเนาะ
เขาไหมเอาไข่ไก่มาใช้นี่
ไก่เขาได้
อันนี้ได้ที่ว่าเพิ่นต้มได้ได้
จะว่าตัวต้มท่านได้กินบ่
สีเหลือง แล้วก็เอาลาย อ้าว เอาทางนี้
เออผมผู้ชมได้เลยเนาะ
ชมแล้วแล้ว
มันเป็นยังไง
เนาะ
ได้อยู่แล้ว
ได้
เออ ดีเคลือบเงาตัวนี้
บ่ได้ได้บ่เวียง
อืม บ่เห็นมันหมอกบ่
อ่า
คนละสีเนาะ
คนละสี
คนละผู
ให้บอก อ่า
ขอบ ขอบกบให้ว่ามีสีตัดนี่
มันต้องนั่นเนาะ มันรุ่นรุ่นได้เอาใบคัดมาคัดผู้เนาะ คัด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 ไปพันแต่แต่
ขูดทั้งแม่ได้ดอได้
มันจะงอก
มันทาบานพอเยี่ยม วัน
ที่ชีเป็นนี่ย้อน
ท้าท้ามีแต่อ่าขอบมุงกบนี่ป้าไว้ก่อน ทาแต่บานประตูก่อน
มาก็ต้องได้คู่ต้องอีก ว่ามันบ่ว่าบ่ได้ ต้องได้ทำความสะอาดทั้งแม่เสร็จ
งานไหม
ดอผู้ใด เนาะ มันได้
แม่นเนี่ย แบบฮู้จักแบบไล่งบเข้ามาบาทเดียวแต่ทำบิดพุ่นน่ะแม่นอยู่
เออ
กะไว้แล้วเบิดเฮาแล้วเบิดทุกอย่างน่ะจัง
เขาจะคิด
มา อ่าติดบานน้ำดัง บานกับทา ทาแต่อยู่นอกพุ่นไหนจังเอาเข้ามาติด
ทาจะนอก
อ่าทาแต่ตากเลดไว้อยู่นอกพุ่นยังเอาเข้ามาติดใจเฮือน
คือลงมาเนาะ
อ่า มันจังกันนะ ก็น้องไม้ก็ได้ย่อยคือเก่าแบบได้มาทาสีตัวนี้
ทาใช้อีกเนาะ
อ่า
ทีแรกทีแรกจะให้ทาเนาะ
อ่า
ทาแล้วก่อนล่ะ แล้วเอาเลยเป็นแบบนี้มันคือเก่าแล้วนี่
แล้วแบบมันแห้งเนี่ยมันยังจะขึ้นเงาขึ้นมันนั่นอยู่ มีแต่จากมือคำมานั่นก็ เจ้า ยืมมัน ยังอันเจาะลูกบิดน่ะมาใส่เจาะเป็นอยู่บ่เฮ็ดเคยเฮ็ดอยู่บ่ ลูกบิดนี่ใส่ลูกบิด
เจาะลูกบิด
ฮะ เคยเฮ็ดบ่
เจาะลูกบิดของใส่ตัวนี้บ่
แม่
เคยเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ
ผมเคยเฮ็ดก็เอามาใช้
ดาวใส่ได้คือกันดาวเจาะ
มันหัวหน้า
มันจะเปลี่ยนบ่
เอ้าเปลี่ยนอะไรทันได้ใส่
แล้วก็ใส่ลูกบิด
เออยังทันได้ใส่ได้ตัวนี้ มันบ่มี มีบ่ล่ะ
บิดน่ะ
ลูกบิดน่ะมีเนาะ
นี่ลูกบิด
ลูกบิดน่ะมียังบ่มีคนใช้
อันนี้ได้
อ่า เอฟ ซี แฮงอันนั้นอยู่เพิ่นแฮงอยากให้ใส่ลูกบิดลูกบิดลูกบิดอยู่
เออ
นั่นน่ะ
เนาะ
เดี๋ยวจะนั่น ให้เจ้าใส่ให้มันได้เอาซะนะ
เจ็บหัวเลย
โอ้ตัวนี้ยังว่ามันไม่ได้แห้งบันไดได้น้องดาวเอ้ย เจ้าไปเจอสีคือน้องไม้ผู้ที่เจ้าเป็นลบ
ว้าย ลองเบิ่งแน่กัน
เออตัวนี้ยังว่ามันเป็นสีอ่อนแน่เลย มันสีอ่อนมันบ่ค่อยแห้งบันไดอันนี้ อืมจามเลยทางผู้ช่วยกัน
ได้กินอันที่ใช้ที่บ่
เธอกินนะเนาะเธอกินนะ
จะกินทีบ่ เออจาม
อืมเอาทามันก็เข้ากันโน่นกับกับสีเฮือนบัด เดี๋ยวมาแต่ไกลก็เออคือแล้วบัด
เนาะ
เดือมมุ้งน่ะ แดงหูนน่ะบัดใหม่ก็ ของน้องดาวเนี่ยมันมันสิขึ้นแดงแห้งเพราะว่าไหม้มันแห้งเนาะ
โดนไหม้มันแห้งมันไหม้แต่โดนละ
อืม ไหม้มันโดนมันจะขึ้นสีแห้งกว่าเฮือนน้องจ้อย เฮือนน้องจ้อยมันไหม้ยังใหม่เลย ไหม้ยังเปียกอยู่ทาเลยถ้าต้องทาลาย ทาลายลำนะมันจะขึ้น มันดูดสีเข้าไปนะ พี่น้องเนาะ ห้อนแห้งอะไรใช่เดินทางกลับก่อนมันจางพูดเลย
กลับแล้ว
กลับแล้วมื้อนี้ บ่ไหว ปวดหัวคือกันก่อนกัน เหงาแหละ ทางกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้พุ่นแหละมื้ออื่นพุ่นแหละพบพ้อกันใหม่ นี่ก็สิเดินทางก่อนพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ ทุกๆคลิปพี่น้องเนาะขอมกขอบใจหลาย คลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ